สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมนะคนดูครับยินดีทุกคนเข้าสู่ช่องแสนดีนะครับผมนะคนดูครับก่อนจะไปรับชมคลิปผมก็จะมีข่าวสารมาแจ้งนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ผมมีแบรนด์เสื้อเป็นของตัวเองแล้วนะครับผมนะคนดูครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะคนดูครับฝากคนดูไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะครับ เฮ้ยบอลนะพี่ขอได้ไหมชิปอันเนี้ย บอลนะพี่ขอได้ไหม ขอบคุณมาก เจอหกสิบบอกด้วยนะ อ่าหนูยังรั่วไม่หยุดเลย โอ้เขาไม่มีจับว่ะเขาช่วยไม่ได้ว่ะฟาร์มาร์ทด้วย ถ้ามีจับหัวหลุดไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาช่วยมันนึง เดี๋ยวชาร์จให้ สามสองหนึ่งไอ้นี่ตายสามสองหนึ่งตายแบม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  แบมแบมแบมนี่สเต็ปนักแข่งเหมือนกัน ผมก็นักแข่ง นักแข่งโลกที่แล้ว แซวแซวสังเขปพรทับหน่อยรั่วไม่หยุดเลยทีนี้ สังเขปเขียนว่าอะไรอ่ะดูไม่ทัน อะไรนะอะไรนะเอสหมีหนูทีอะไรเนี่ยอะไรเอสหมีที
ว่าทำไมหลุดไม่หยุด
เอสหมีหนูทีค่ะอะไรสักอย่างนี่แหละอะไรประมาณนี้แหละผมจำไม่ค่อยได้ว่ะ แต่ว่ามันประมาณนี้แหละคนดูเอาว่าเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเอาเป็นว่าประมาณนี้แหละ เอออะไรอะไรทูหนูทีหนูทีนี่แหละเออ เออนั่นแหละ F F F เขาบอก F F F หมีหนูทีนั่นแหละ
นี่เอหกสิบกาย
ได้แล้วเดี๋ยวผมได้แล้ว นั่นแหละเขาบอก F หมีหนูทีนะ
ไปแล้วหลุดไปแล้วหนึ่ง
คือเขาให้ F ให้ F เฉยๆนะ F นะให้ F นะ
เดี๋ยวข้างๆกายมึงหลุดไปไหนอะ
รั่วดิเสียรั่วแล้วรั่วแล้ว เฮ้ย หยุดยิงฉันเดี๋ยวนี้ หยุดขำก่อนได้ไหมฉันกำลังจะตาย โมโกยิงให้หน่อยมันอยู่หลังรั้วนะ ดาวมันดาวแล้ว
เป็นแม่เขาก็ไม่หยุดรั่วจริงๆนะนั่นน่ะ
วู้ฮู้รั่ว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 วู้ฮู้
ไปแล้วล่าสุด
วู้ฮู้ ผู้หญิงคนนี้เขาเคยเป็นบ้าเฮ้ยข้างหน้าเจอคนข้างหน้าเจอคนพรทับ พรทับมาเอสมันทีพรทับมาเร็วพรทับเอสมันเออเอสหนึ่งเอสหนึ่งแล้ว มันเอสเดินมันโดนมันโดนเอสไปหนึ่งแล้วเอสสองพรทับโดนเอสสองแล้ว พอนับข้างล่างมีตัวเอสมันต่อพอนับเอสเอสต่อเอสต่อ พอนับเอสต่อเอสต่อเอสต่อ ไอ้พวกนี้มันต้องโดนเอสที
กูจะรั่ว
มันต้องโดนจับเอส มันต้องโดนจับเอส โดนเอสไปอีกหนึ่ง โดนเอสไปอีกหนึ่งเอสสองเรียบร้อยระเบิดตุ้ม <laughs> รั่ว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 
หลุดไปแล้วหนึ่ง
หลุดไปแล้วหนึ่งนั่นแหละหลุดไปแล้วหนึ่งนั่นแหละ
กูเนี่ยหลุดไปแล้วหนึ่งเน็ตปิง
ดาวมันโดนผมเอสบวกอย่างเดียวข้างหน้ามีอีกตัวมาเดียวมีมอเตอร์ไซค์มาที่ผมโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 สวย โคโน่กูหมดมึงตายโคโน่หมดมึงตาย โคโน่กูหมดมึงตาย
มึงจะไปไหน
เอ อเสียจัดดิเสียไอพวกนี้แม่งคุยไม่รู้เรื่องว่ะต้องคุยด้วยกระสุนปืน
ของอยู่นี่
ไอพวกนี้คุยดีๆไม่ได้กับมันนะเว้ยต้องคุยด้วยกระสุนปืนไอพวกนี้ คือของเท่านี้ทั้งหมดแล้วก็คือหมดเลยจะไม่เก็บเพิ่มละ
หลังเสาหลังเสากายหลังเสา
ได้เลยเสียไอตัวนี้ไอตัวนี้มันชะตาขาดแล้วสามสองหนึ่งดาว ข้างหน้าผมมีตัวบวก ดาวหนึ่ง จ่อให้จ่อให้ผมจ่อให้ดาวสอง ว้าวโคตรลั่นเลยเว้ยเฮ้ย ดาวสาม ได้ เอาตายตายหาตายโหงเอา
ตาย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 
หมดตี้
เหมือนมาวิ่งเล่นอะ
เฮ้ยผมสิบหกคิวแล้วเหรอเฮ้ยผมอยากทำลายสถิติตัวเองยี่เท่าไหร่วะ สัตยี่สิบเจ็ดใช่ปะ
ใช่
โอเค ตายหนึ่ง ซื้อทำลายสถิติตัวเองยี่สิบเจ็ดคิว ยี่สิบเจ็ดคิวต้องมา ยี่สิบแปดยี่สิบแปดก็ได้ยี่สิบเก้าสามสิบไปยี่สิบเก้าสามสิบขยันชุบกันหน่อยขยันชุบกันหน่อยเร็วยี่สิบเก้าสามสิบต้องมาแล้วยี่สิบเก้าสามสิบต้องมายี่สิบเก้าสามสิบต้องมา ยี่สิบเก้าสามสิบคิวต้องมาแล้วเกมนี้ยี่สิบเก้าสามสิบคิวต้องมาแล้วเอออย่าเพิ่งยิงกันสิอย่าเพิ่งยิงกันอย่าเพิ่งยิงโอ้ อย่าเพิ่งยิงกันอย่าเพิ่งยิงกันอย่าเพิ่งยิงกัน
เฮ้ยเหนื่อย เฮ้ย เร็ว มันเร็วเร็ว เร็ว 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 ยิงสิเฮ้ยเอากูจะตาย
กูโดนอยู่เนี่ย สามทางเลยเนี่ยยิงไปก่อน
หนูจะให้พี่อ่ะ
เฮ้ย โอเค
อีกนะ
อุ้ยแม็กจะหมดว่ะแม่งเงยเหลือห้าสิบห้านัด
เออพี่ไก่ฮะฮะฮะ
อุ้ย มันล็อกเป้านะค่ะอย่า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 วิ่งมั่วๆนะ มันเล่นคาสามด้วย
ไปตรงนั้น
มันวิ่งขึ้นเนินบนมาแล้ว
โอ้เพื่อนดาวเหรอ
โอ้พลาดไม่ได้กายพลาดไม่ได้แล้ว
กายชูเพื่อนได้ปะ มันดีดไปแล้วปะ
มันดีดมันดีดมันดีดเสียมันดีด หน้าผม
มันดีดไปชุบเพื่อนวะ
โอ้ย หลังอีกนะตัวนึง
อุ้ยโอ้โหแม่งเลยคาเสียเจ็บมาก เสียมันยืนปัญญาอยู่เสียเสียมันให้ผมอยู่เออ เสียไปชุบตู้ม่วงข้างหน้าเสียห้ามลงไปบีมาเสียสวยนั่นแหละสวยสวยเสียเสียชุบผมเสียชุบผมเสีย
เอาน้ำมาหน่อย
เสียผมขอบัตรบัตรบัตรทองรักษาทุกโรคนะเสียนะบัตรทองรักษาทุกโรคเสีย ติ๊กชื่อด้วยเสียติ๊กชื่อด้วยบัตรทองรักษาทุกโรคเสีย นั่นแหละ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 เสียนั่นแหละนะ เออเสียวิ่งไปฆ่ามันเสีย เดี๋ยวผมดูให้นะว่าเพื่อนมันชุบอ่ะเออเพื่อนมันชุบอ่ะเสียเพื่อนมันชุบเพื่อนมันชุบ
Skill cooldown อยู่
แม่งกูต้องล้างอุ้ยโอ้โหผมโดนคามันว่ะ ดาวดาวเสียเสียดาวหนึ่งเสีย หน้าผมตัวหนึ่งเสีย ดาวอีกหนึ่ง
มันไปทางไหนก่อนเลยดี
แป๊บหนึ่งเสียกระสุนผมหมด เฮ้ยไม่ใช่กระสุนหมดยา
เว้ย
เสีย
วิ่งเข้าวงวิ่งวง
มันดาวเสีย
มียาเปล่า
เสียวิ่งเสีย
Thanks.
อะไรไม่รู้เสียวิ่งก่อนกระสุนผมหมดทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย
ไอพี่มีกระสุนให้อยู่โอ้ยหลังเข้าอีก
ผมไม่เหลืออะไรแล้วเสียตอนนี้อนาคตไม่เหลือแล้ว
พี่เก็บได้นะ
ดาวอีกหนึ่งไปได้อีกรอบอ๋อแสดงว่ามันชุบตัวเอง กระสุนเหลือสามสิบหกนัดชิปหายแล้วกูชิปหายแล้ว
สองตัว
ไม่เป็นไรสองตัวผมคิดว่าน่าจะพออยู่แต่ว่าไม่มีไอ้วอลเล่นเลย อ้าว ไอชอบหมีตายซะแล้ว ไอ้นี่ชอบหมีส่วนในทีมกูชอบเอสหมี อยากเอ้ยอยากอยากจะอยากจะโดนเอสหมี อุ้ยโอ้โหไม่ตาย ฮึบหลบเหลี่ยมฟับฟุบฟุบ
เยี่ยมเลย
แน่มันอยู่กับแพงนี้มันอยู่กับแพงนี้ ครับ เฮ้ย
มันไปตรงนั้นได้ไงวะ
มันชุบใหม่ว่ะ
ตัวไอ้นี่ไง
มันชุบใหม่สี่ตัวเลย โอ้โหมันชุบใหม่สี่ตัว โอ้โหยัดแค่มันชุบมาใหม่สี่ตัว แม่งเอ้ย กูโดนเอ็กจนได้เลยแม่งเอ้ย โอ้มันชุบมาใหม่สี่ตัว